แล้วสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAINAVENE นะครับวันนี้นะครับเนก็จะมาแนะนำซีรีส์วายเกาหลีให้กับทุกคนเนี่ยได้ดูกันบอกเลยนะคะว่าเลนะห่างหายไปนานมากๆนะคะกับการหยิบเอาซีรีส์วายเกาหลีนะครับมาพูดถึงมาแนะนำแล้วก็รีวิวต่างๆเนื่องจากซีรีส์วายของไทยก็คือเยอะมากอัดแน่นจริงๆแทบจะดูไม่ครบอยู่แล้วแต่ด้วยความอยากรู้นะครับเนก็เลยไปศึกษามาว่าในช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับมีเรื่องไหนบ้างที่ออกอากาศอยู่ณตอนนี้แล้วก็ออกอากาศจบไปแล้วนั่นเองบอกเลยนะคะว่าเรื่องที่เรียนรวบรวมมาให้ทุกคนได้ดูในวันนี้นะคะเป็นอะไรที่น่ารักมากแล้วก็ว้าวมากๆมีความแซ่บละมุนต่างๆเป็น5เรื่องที่น่าสนใจจริงๆแล้วก็ไม่ควรพลาดแต่ว่าจะเป็นเรื่องไหนบ้างนั้นก็มาลาลุ้นกันนะมาเริ่มกันที่เรื่องแรกนะครับนั่นก็คือเรื่อง Oh Boarding House กับเรื่องราวของซอนวอนที่ต้องมาอยู่บ้านเช่าของแม่เพราะเงินเก็บหมดแถมโดนไล่ออกจากงานและแม่ของเขาก็ดันไปเที่ยวต่างประเทศจึงทำให้เขาต้องมาดูแลบ้านเช่าแทนซึ่งผู้เช่าบ้านแต่ละคนก็มีนิสัยที่ไม่ธรรมดาอย่างนำแจอูนักเรียนมัธยมที่เกเรและเป็นลูกพี่ลูกน้องของเขาวังเยมินนักศึกษาเอกการเขียนที่ชอบอยู่บ้านแบบสงบห้ามเดินเสียงดังหรือส่งเสียงรบกวนและคนสุดท้ายที่เพิ่งย้ายเข้ามาคือคิมซอนซูคู่พระของนำแจอูผู้ช่วยของบ้านได้ช่วยซอนวอนไว้หลายครั้งนอกจากนั้นซอนวอนก็ได้ชวนรุ่นน้องมาอยู่ที่บ้านอีกคนโดยที่ไม่รู้ว่ารุ่นน้องแอบชอบเขาบ้านเช่าป่วนๆกับเรื่องราววุ่นวายจึงเริ่มต้นขึ้นโดยซีรีส์เรื่องนี้นะครับจะออกอากาศทุกวันอังคารและวันพุธเวลา 16 นาฬิกาทางแอปพลิเคชัน Bilibili Semantic Error เรื่องราวของชูซังวูนักศึกษาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์เป็นนักศึกษาตัวอย่างที่ดีด้วยบุคลิกที่ซื่อตรงและรักษาระเบียบวินัยอย่างเคร่งครัดช่วงที่ต้องทำงานกลุ่มกับนักศึกษาคนอื่นเขาพบว่าคนอื่นไม่ยอมช่วยงานเขาจึงตัดสินใจที่จะลบชื่อคนพวกนั้นออกซึ่งจางแจยองรุ่นพี่สาขาดีไซเนอร์ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ถูกลบชื่อทำให้มีผลต่อการเรียนต่อต่างประเทศต่อมาซังวูและแจยองได้มาร่วมงานกันอีกครั้งคราวนี้แจยองจึงคิดแก้แค้นด้วยการวางแผนแกล้งซังวูเรื่องราวของทั้งคู่ที่มีนิสัยต่างกันเหมือนน้ำกับไฟและต้องมาทำงานด้วยกันจนเกิดเป็นความใกล้ชิดและเป็นความรักในที่สุดโดยซีรีส์เรื่องนี้นะครับจะออกอากาศทุกวันอังคารและวันพุธเวลา 15 นาฬิกาทางแอปพลิเคชัน GagaOOLala Kissable Lips เรื่องราวของแวมไพร์ที่กำลังจะตายอย่างจุนโฮโดยเขาได้ละเมิดข้อห้ามในการเป็นแวมไพร์ทำให้เขาจะค่อยๆจางหายไปในเวลา 10 ปีซึ่งปัจจุบันจุนโฮเขาก็มีเวลาเหลือเพียงประมาณ 1 ปีเท่านั้นแต่แล้วก็มีเหตุการณ์บังเอิญทำให้เขาได้เจอกับมินยองมนุษย์เลือดบริสุทธิ์เพียงคนเดียวในรอบศตวรรษถ้าจุนโฮได้ดื่มเลือดของมินยองก็จะทำให้เขากลายมาเป็นมนุษย์ได้โดยวิธีการก็คือเขาจะต้องทำให้มนุษย์เลือดบริสุทธิ์คนนี้ตกหลุมรักเขาให้ได้โดยซีรีส์เรื่องนี้นะครับจะออกอากาศทุกวันพฤหัสแล้วก็วันศุกร์เวลา 10 นาฬิกาทางแอปพลิเคชัน Bilibili Cherry Blossom After Winter เรื่องราวของแฮบมที่สูญเสียพ่อแม่จากอุบัติเหตุไปเมื่อเขาอายุ 8 ขวบ เขาต้องมาอาศัยอยู่ที่บ้านของแทซอง พวกเขาทั้งสองเป็นเพื่อนสนิทกัน และแม่ของพวกเขาก็สนิทสนมกันด้วย แต่อย่างไรก็ตาม แทซองชอบแฮบมในฐานะ partner ไม่ใช่พี่น้อง ในตอนแรกเขาจึงต่อต้านที่จะอยู่กับแฮบมอย่างมาก แต่พอการต่อต้านของแทซอง แฮบมจึงคิดว่าแทซองไม่ชอบเขาและได้แต่เก็บเอาไว้ในใจ เมื่อเวลาผ่านไปพวกเขากลายมาเป็นเพื่อนร่วมชั้นกัน แทซองเห็นแฮบมถูกเพื่อนรังแก เขาตกใจมากและเริ่มที่จะดูแลแฮบมหลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นนับตั้งแต่นั้นมา พวกเขาก็สนิทกันมากขึ้น พร้อมกับแก้ไขความเข้าใจผิดที่ยาวนานไปทีละอย่าง หลากหลายเหตุการณ์ผ่านเข้ามาทำให้ความสนิทสนมของพวกเขาลึกซึ้งมากขึ้นเรื่อยๆ โดยซีรีส์เรื่องนี้นะครับจะออกอากาศทุกวันพฤหัสเวลา 16 นาฬิกาทางแอปพลิเคชัน WeTV ปิดท้ายด้วย First Love Again เรื่องราวของยอนซอก นักเขียนที่ได้รับความนิยมที่สามารถจำอดีตชาติที่แล้วของตนเองได้ โดยเขาเอาข้อมูลจากความจำในอดีตมาเขียนทำให้เขียนนิยายได้ถูกใจผู้อ่านจนเหมือนเขาอยู่มาแล้ว 300 ปี โดยในทุกชาติของเขาจะตามหารักแรกของตนคือจองฮายอน ยอนซอกสามารถจำอดีตชาติที่แล้วได้ 2 ชาติ และชีวิตชาติที่ 3 นี้เองในปี 2022 เขาก็ตามหารักแท้อีกครั้ง ก่อนจะพบว่าคนรักของเขาจากผู้หญิงในชาติที่แล้ว ได้เกิดใหม่เป็นผู้ชายในชาตินี้ ช่วงแรกยอนซอกถึงกับผลักไสฮายอน แต่อย่างไรก็ตามเนื่องจากฮายอนเป็นบรรณาธิการของยองซอก ยอนซอกจึงไม่สามารถหนีฮายอนได้ ความรักและความคุ้นเคยของทั้งคู่ จึงทำให้มันสนิทกันมากขึ้น และก็เกิดเป็นความรักอีกครั้ง โดยซีรีส์เรื่องนี้นะครับจะออกอากาศทุกวันศุกร์เวลา 10 นาฬิกาทางแอปพลิเคชัน GagaOOLala เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนทั้งหมด 5 เรื่องนะครับที่เรนาได้พูดถึงไป เพื่อนๆเนี่ยดูเรื่องไหนอยู่แล้วก็ชอบเรื่องไหนก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้สำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับหวังว่าทุกคนเนี่ยจะชอบคลิปวิดีโอนี้กัน ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe เลนด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามาดูเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะบ๊ายบาย